สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ เดือนสิงหาระวังอะไรนะ สิงหาหกเจ็ดนี้นะครับนะมีอยู่สองเรื่องสองรสนะครับอ่ะมาดูรสแรกกันไปโอ้โหก็บอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับนะเดือนนี้อย่าลงทุนนะเดือนนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเดือนนี้อย่าอย่าค้ำประกันใครนะอะไรที่เกี่ยวกับเงินนะยิ่งเป็นเงินก้อนนะเราเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับมีโอกาสเสียเปรียบนะครับหรือว่าถ้าทำงานกับหุ้นส่วนนะทำงานกับคนที่เราเนี่ยแหมยังไม่รู้จักมักคุ้นเขาดีจนเกินไปนะครับนะตัวเราเองอาจจะเสียเปรียบได้นะครับชาวราศีกันย์อ่ะถัดไปนะเขาบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะเรื่องอะไรนะเขาบอกว่าเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูดนะครับนะนะอารมณ์คืออารมณ์อะไรอารมณ์ร้อนนะอารมณ์ที่เราแหมหงุดหงิดและเราพูดไปเนี่ยนะมันจะมีแต่การเสียกับเสียนะครับแล้วก็มีแต่การที่เราเนี่ยจะมานั่งเสียอกเสียใจนะครับนะในภายภาคหลังได้นะครับอารมณ์ร้อนอ่ะสองเรื่องนี้นะขอเตือนชาวราศีกันย์นะครับเพราะว่าหยิบไพ่มาหลายใบแล้วเนี่ยเจอแต่เรื่องปัญหาเนี่ยสองใบเท่านั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ